ออกออกไหมแม็กเอ้ย เอ้ยลอกก็ไม่ดีออกโอ้ยเกือบไม่ออกเลย แม่ ออกไหมแม็กออกไหม
ออกออกแล้วโต
ออกเปล่า เอ้ย โตเหรอ
โตตัวนี้โตอะไรวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยออกไหมออกไหม ดูเว้ยทุกคน แม่ ราดน้ำแกง ราดน้ำพริกเนาะ ให้ช่ำๆนะยาย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์ออก กลางทะเลนะครับเอาเรือออกมาเนาะจะพาทุกๆคนเนี่ยมาตกปลาด้วยกันนะครับหมายของเราเนี่ยเป็น หลักหอยหรือว่ากำหอยนะครับช่างณเดชน์เคยมาละครั้งสองครั้งครับผม วันนี้มากับแม็กสองคนนะเหยื่อมี กุ้งเป็นครับที่เราไปงมกันมาเนาะนะลอยกระชังอยู่ข้างเรือครับแล้วก็มีเหยื่อตายพวกปลาแร่พวกหมึกมาด้วยครับผม วันนี้มีคลื่นมีลมหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับแรงมากครับน่าจะพอได้ลุ้นได้อยู่ได้ตกกันสักพักหนึ่ง <laughs> แต่ก็น่าเสียวๆอยู่ครับเพราะเรือเรากาบมันต่ำ นี่หมายบรรยากาศครับออกมาช่วงเช้าๆ อยู่กำหอยนี่ แม่บรรยากาศดีๆครับ เหมือนแม็กจะโดนเหรอ ตกแบบนี้มันต้องรีบงัดเนาะไม่ให้มันคา เสาครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึงเข้าเสานี่
แป๊บเดียวเอง
อังเกยตัวแรกครับแม่ มาแล้วทุกคนมาแล้ว เหยื่อกุ้งเป็นนะครับเด็ดแน่นอน แม่ สวยๆครับ <laughs> มัน พอตวัดปุ๊บต้องอัดเข้าว่าเลยใช่ไหมแม็ก
อ่าต้องอัดอย่างเดียว
อัดอย่างเดียวครับ <laughs> ห้ามเปิดเบรกห้ามผ่อนเนาะจังหวะถ่ายก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
ห้ามผ่อนห้ามเปิดเบรก
เรารอไม่ได้นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว แม่ อย่างนี้ค่อยน่าสู้กับคลื่นหน่อยครับ เฮ้ยโดนแล้วเปล่าแม็ก ตกปลาแบบนี้ต้องถือคามือกันเลยครับทุกคน มายังนี่ อังเกยตัวที่สองครับ ต้องถือคามือกันไว้เลยครับ ถ้าตั้งเบ็ดเนี่ยเดี๋ยววัดไม่ทันเข้าตอขาดแน่นอน แม่ เดี๋ยวนะ เอาเรื่องครับแป๊บเดียวกินสองตัวแล้วนี่ กลืนเหรอ ออกไหม มีเรือมา <laughs> ถึงป่ะ นี่ ตัวที่สองครับมา เวียงเบ็ดแล้วตั้งรอครับ <laughs> เนี่ยดู ถ้ามันกินเนี่ยไวมาก ออกออกไหมแม็กเอ้ย เอ้ยลอกก็ไม่ดีออกโอ้ยเกือบไปออกเลย แม่คันมันอ่อนครับ ต้องงัดแบบนี้แหละมามา นับสามทุกคน ออกมาแม็กออกไหม
ออกเอาแล้วโต
ออกเปล่า เอ้ย โตเหรอ
โตตัวนี้โตอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเก๋าเก๋าใหญ่สวิงอยู่นี่สวิงสวิงเอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อ่ะไหนยกโชว์หน่อย อุ้ยเขาเบลเลอร์เลยครับ แม่เริ่มมันเริ่มมันทุกคน
คนเดียว
อุ้ยอุ้ยออกไหมออกไหม ออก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  โอ้ยมันมันมันอุ้ยนี่ มาอีกหนึ่งครับอังเกย แม่งัดอย่างเดียวกลัวจะไม่ออก ตกกำหอยแบบเนี้ยถ้าวางคันเนี่ย โอกาสพลาดมีครับต้องถือไว้เลยดึงปุ๊บ วัดสวนอย่างเดียวครับ แล้วก็มี พี่ๆน้าๆเนี่ยเขาดูคลิปช่างณเดชน์เขา เห็นว่าช่างณเดชน์มาตกกำหอยเนี่ยแล้วเขาเป็นคนเลี้ยงหอยอยู่นี่นะครับ เขาก็เลยแบบจะขอความร่วมมือว่า เวลามาตกได้แต่ว่าขอว่าอย่าเอาเรือ ไปมัดกับหลักหอย พี่เขาว่าหลักหอยมันจะหลุดแล้วว่าหอยเวลามันเกาะหลักเนี่ยเดี๋ยวมันจะปล่อยตัวนะครับถ้าเราเอาเรือไป มัดแล้วก็ มันมีแรงกระชากอะเนาะก็ตอนแรกไม่รู้ไม่รู้ครับก็เลย ฝากพี่โรจน์ขอโทษเข้าไปว่าเออขอโทษทีครับว่าไม่ไม่ทันได้คิดได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ขออุ้ยโดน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 แม็กโดนแม็ก
นี่งัดออกมา
เร็ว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 ไอ้สาวพี่ถ่ายพี่ ออกเปล่า ออกไหมอุ้ย แม่โดนกลางคันอธิบายเลยครับ
อะไร
โตไหมอะ อะไรอุ้ย อีกหนึ่งนี่โดนคามือครับ อ่ะเดี๋ยวชัดๆนี่ อังเกยนะ แม่กำลังอธิบายอยู่ครับ ก็นั่นแหละครับพี่ๆน้าๆเขาเลยขอไว้ว่า ขออย่าให้เอา เอ่อเรือไปมัดกับหลักเนาะช่างเดชก็ ฝากพี่โรจน์เขาขอโทษไปแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ฝากทุกคนนะครับมาตกปลากำหอยก็ขอความร่วมมือแทนพี่ๆเขาด้วยว่า พี่ๆคนเลี้ยงหอยเขาขอว่าอย่าเอาเรือมามัดกับหลักแล้วกันเนาะเผื่อใครดูคลิปนี้ของช่างเดชอยู่นะครับ ตกปลากินดีอยู่นี่ กำหอยหลักหอยครับผมก็ ตอนนี้ช่างเดชเอา ไอ้เขาเรียกอะไรหลักไม้ไผ่อะมาปักเองครับแล้วก็ เอ่ออยู่บริเวณกลางกำเลยแล้วก็ตีได้ซ้ายขวาฮะ ตีได้เลยใครไม่มีหลักมาก็ทิ้งสมงทิ้งสมอก็ได้ครับผม อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ให้พี่ๆคนเลี้ยงหอยด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้อุปสรรคของเรามาแล้วครับ คลื่นเริ่มใหญ่นี่ เริ่มมีแต่หัวขาวๆแล้วครับ เราอยู่กันสองคนนี่ไม่ไหวครับอาจจะต้องได้ถอยแล้วล่ะ คลื่นลมมีผลต่อการออกมาเนาะเรือเราไม่ใหญ่ครับผม แม่กำลังตกมันๆนี่ ลมเริ่มจัดทุกคน ขากลับจากทะเลครับมาอยู่ปากคลอง ลงงมกุ้งเพื่อหาเหยื่อต่อนะแล้วก็เหวี่ยงเบ็ดทิ้งไว้ด้วยครับดูทุกคน แม่ดุกใหญ่ไซโลครับ โดนมาหนึ่งตัวเฉยเลยนี่ ก็คือเราเหวี่ยงเบ็ดไว้แล้วเราก็งมกุ้งกันเลยครับเนี่ย สภาพมันก็ยังกินนะปลาครับปลาทะเลส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตกใจเหมือนปลาน้ำจืดหรอก โดนละดุกใหญ่ไซส์โลมาหนึ่งตัว แล้วก็ ชุดนี้เป็น กุ้งที่งมไว้ทำเหยื่อครับนี่ นี่ ได้เหยื่อสำหรับคลิปต่อไป ไม่น้อยครับเนี่ย เราๆสักน่าจะเกือบเกือบร้อยตัว ก็เดี๋ยวตอนนี้หิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เข้าบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปสรุปปลากันครับผมไป ก็มาดูปลาทั้งหมดของคลิปนี้กันนะครับนี่ ได้ นอกทะเลนี่ได้อังเกยมาสี่ห้าตัวครับนี่ ปลาอังเกยนะหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกไอเกยครับ แล้วก็ได้ปลาเก๋าใหญ่มาตัวนึงนี่แม่ ไซส์กำลังเลยครับนี่ปลาเก๋านะ แล้วก็มันมีคลื่นมีลมครับเราก็เลยเข้า มาที่ปากคลองมางมกุ้งหาเหยื่อแล้วก็ ตกปลาไว้ได้ ปลาดุกไซส์โลมาอีกตัวครับนี่แม่ ตัวเบ้อเร่อเลยครับปลาดุกทะเลนี่มันจะยาวนะทุกคนดูนี่ ก็ยังพอหากินได้นะครับสำหรับการออกตกปลาของเราเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอ ดูคลื่นดูลมอีกทีครับจะออกไปจัดอังเกยใหม่นี่ตัว ไม่ใหญ่แต่ว่าก็พอเล่นได้ครับผม แล้วก็ยังมีปลาเก๋าอีกเนาะออกทะเลมันก็จะมีปลาหลากหลายหน่อยนะทุกคน อ่ะก็เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรถ้าตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่กะทินะยาย
จ้า
เคี่ยวกะทิแตกมันเนาะจากนั้นใส่
จ้า น้ำพริกจ้า
น้ำพริกแกงใช่ไหม
จ้า
น้ำพริกแกงอะไร
แกงกะทิจ้า
วันนี้เราจะทำเมนู
ปลาทอดราดพริกจ้า
ปลาทอดราดน้ำพริกใช่ไหม
จ้า
อ่า ผัด พริกแกงกับกะทิเนี่ยให้แตกมันนะยาย
จ้า
จากนั้นเติมกะทิอีกรอบใช่ไหม
จ้า
เติมหางกะทิลงไปครับ นี่ พอเติมกะทิลงไปแล้วเนี่ยเราจะเคี่ยวน้ำแกงให้เดือดนะยาย
จ้า
จากนั้นก็จะปรุงรสเนาะ
จ้า
เอาเลยครับ น้ำแกงเดือดแล้วก็ปรุงรสด้วย
ชูรสจ้า
อ่ะชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้า
ผงปรุงรสครับ
น้ำตาล
ต่อด้วยน้ำตาลเนาะเมนูนี้ก็จะให้ออกหวานหน่อยนะยาย
จ้า
ลืมบอกว่าปลาที่เราไปตกกันมานะปลาอังเกยกับปลาเก๋าใช่ไหมยายที่เราจะทอดราดน้ำพริกวันนี้เนาะ
จ้า
ปิด
น้ำปลาจ้ะ
ปิดท้ายด้วยน้ำปลาใช่ไหม
จ้า
อ่า นี่นะครับปลาอังเกยกับปลาเก๋ายายทอดให้เหลืองกรอบไว้แบบนี้แล้วนะ ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
อร่อยแล้วนะ
จ้า
ปิดท้ายด้วยอะไร
ใบมะกรูดจ้า
ใบมะกรูดซอยเนาะ
จ้า
เพิ่มความหอมลงไปครับนี่ นี่น่ากินน่ากิน ได้แบบนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่ะ จากนั้นเอาน้ำแกงนะครับน้ำพริกนี่แหละ มาราดที่ตัวปลาที่เราทอดไว้ ราดน้ำแกง ราดน้ำพริกเนาะ
จ้ะ
ให้ฉ่ำๆนะยาย ไม่คนดูครับ อือหือหอมใบมะกรูดมากๆปิดท้ายทำไงยาย
ใส่โรยแล้วมะกรูดอีกจ้ะ
ใบโรยใบมะกรูดอีกรอบเหรอ
จ้ะ
นี่ อือหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลาเก๋าปลาอังเกยทอดราดน้ำพริกครับผมน่ากินมากๆเดี๋ยวมาลองชิมกันครับ ลองสิยาย นี่เนื้อขาวๆนะปลาเก๋าเลยใช่ไหมยาย
จ้ะ
ลองสิอือหือ ทอดให้เหลืองกรอบๆครับเอา <laughs> อ่ะ เป่าก่อนนะยาย ทำเสร็จใหม่ๆร้อนครับ อืม
อร่อยจ้ะ
มันจะนัวด้วยเครื่องแกงกะทิอ่ะเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เมนูนี้เนี่ยทางภาคกลางก็อาจจะเรียกว่าทูชีเลยใช่ไหม
จ้ะ
แต่บ้านเราเรียกว่าทอดราดน้ำพริกนะยาย
จ้ะ
ก็ถ้าใครชอบที่เราไปตกปลานอกทะเลแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย